ก็โครงการเทศกาลอวดเมืองนี้ค่ะ เป็นโครงการที่ดำเนินงานโดยสสปนร่วมกับ THACCA นะคะ จุดประสงค์หลักๆเนี่ยเราอยากให้ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ ใช้เทศกาลเป็นเครื่องมือในการพัฒนาทุกจังหวัดให้น่าอยู่น่าเที่ยวน่าลงทุนให้มีรายได้มากขึ้นนะคะ หลักๆก็คือว่าอยากจะให้จังหวัดนั้นๆค่ะ เอาอัตลักษณ์ของเมืองนะคะ และเศรษฐกิจหลักของเมืองขึ้นมาใช้เทศกาลเป็นเวทีเมือง แล้วก็พัฒนาต่อไป ก็จุดประสงค์โครงการนี้หลักๆ อยากจะกระตุ้น ecosystem ของอุตสาหกรรม festival และอุตสาหกรรมไมซ์โดยรวมนะคะ ที่เราดำเนินการมาเนี่ยเราดำเนินการร่วมกับ 77 จังหวัดทั่วประเทศไทย ก็ประกาศออกไปมีจังหวัด 51 จังหวัดนะคะ ที่สนใจเข้าร่วม จะบอกว่า 51 จังหวัดนี้เป็นโครงการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดของทุกจังหวัดได้ส่งเข้ามา คือคัดเลือกภายในจังหวัดแล้ว เมื่อผ่านกระบวนการ 51 จังหวัดก็ได้ 41 จังหวัดเข้ามานำเสนอ สิ่งที่จะเกิดขึ้นในวันนี้เรียกว่าCity Pitching นะคะ ให้ทุกจังหวัดมาประกวดแผนธุรกิจ แผนพัฒนาเมืองโดยใช้เทศกาล จาก 41 จังหวัดก็คัดเลือกมาถึง 12 จังหวัดนะคะ แล้วเมื่อวานตื่นเต้นมากค่ะจาก 12 จังหวัด เราเหลือ 3 จังหวัด วันนี้จะมีโคราช ศรีสะเกษและขอนแก่นนะคะ แล้วก็อีกไม่กี่ชั่วโมงนี้เราจะคัด 3 จังหวัดเหลือ 2 จังหวัด 2 จังหวัดนั้นก็จะเป็น 2 จังหวัดเจ้าภาพเทศกาลอวดเมืองนำร่อง ซึ่งสสปนก็จะสนับสนุนภายใต้โครงการ ให้เอาเทศกาลเนี่ยเป็นเครื่องมือพัฒนาบ้านเมืองของเขาให้มีรายได้ผลกระทบทางเศรษฐกิจมากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ
ว่าจังหวัดที่จะเป็นผู้ชนะเนี่ยครับน่าจะมีคุณสมบัติเด่นๆอะไรบ้าง
คุณสมบัติเด่นๆของผู้ชนะนะคะ ก็มีอยู่ 3-4 ข้อตามหลักเกณฑ์ของท่านกรรมการที่ให้ตัดสินไว้ อันแรกคือเป็น People Festival คำว่า People Festival ก็คือเป็นเทศกาลมหาชนของคนในพื้นที่ ทุกคนมีส่วนร่วมไม่ว่า จนถึงระดับเมืองระดับจังหวัดนะคะ แล้วก็มีการดึงดูดเรื่องการประชาสัมพันธ์ประชากรที่ย้ายถิ่นฐานออกจากบ้าน ก็อยากจะให้กลับมาพัฒนาบ้าน เหมือนกับประชากรใหม่ก็อยากให้ดึงดูดเข้ามาด้วยนะคะ ส่วนที่ 2 อยากจะให้ดึงอุตสาหกรรมหลักเป้าหมาย เช่นบ้านเราขายอะไร คือไม่ใช่สวยอย่างเดียวขายอะไรแล้วดีแล้วรวย ให้เอาอุตสาหกรรมเป้าหมายนั้นขึ้นมาอยู่บนแพลตฟอร์มของเทศกาล แล้วก็ทำให้เกิดรายได้อย่างยั่งยืน มีการซื้อขายการลงทุนผ่านเทศกาลนั้นนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องการประชาสัมพันธ์นะคะ นอกจากนั้นแผนที่เสนอก็อยากจะให้แผนนั้นไปใช้ได้จริง มีเป้าหมายชัดเจน เราอยากให้อวดเมืองของเราอะค่ะ นอกจากวันนี้พามาอวดกับสายตาชาวไทยแล้วนะคะ เราอยากจะต่อยอดให้อวดกับชาวโลกด้วยนะคะ จนไปถึงอยากให้ทุกจังหวัดเนี่ย มีการจด IP เรียกว่าทรัพย์สินทางปัญญา คือเมื่อเราอวดได้ถึงอวดโลกแล้วอ่ะ ก็ควรจะจดทรัพย์สินทางปัญญาเป็นสมบัติของจังหวัดเรียกว่าเป็น asset ค่ะ ก็ไฮไลท์ที่สุดเลยวันนี้นะคะ ก็จะบอกว่าอวดเมือง pavilion นี่น่าจะเป็น pavilion หนึ่งที่มีผู้คนเยอะมากนะคะ 4 วัน ไฮไลท์สำคัญก็คือCity Pitching ซึ่งมีการประกวดที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังนะคะ เราก็มีนิทรรศการ My City My Pride นะคะ ก็แสดงอัตลักษณ์ของแต่ละจังหวัดนะคะ ผ่าน Visual Art นะคะ นอกจากนี้เรามีส่วนที่เรียกว่า City Showcase แต่ละจังหวัดเนี่ยจะมี Dream Box เรียกว่าเป็นพื้นที่ที่แสดงอัตลักษณ์แสดงตัวตนสะท้อนตัวตนของจังหวัดนั้นๆ ก็มี 12 จังหวัดเดินรอบ pavilion ได้เลยนะคะสำหรับน้องๆอินฟลูเอนเซอร์อยากสนุกหรือว่าใครที่อยากจะมาร่วมสนุกเดินพักผ่อนกันในวันหยุด เรามี sound booth ร้องเพลงไม้ไพรบ้านฉันเองนะคะ ก็มี 3-4 ส่วนนี้อยากให้มากันเยอะๆค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ